พลังงานหมดไปเยอะแล้วจริงๆอ่ะคุณหิวยัง
ผมหิวแล้วเนี่ย
ผมมีร้านอาหารร้านหนึ่ง
ร้านอะไร
อยากรู้ใช่ไหม
อ่ะ
อยากรู้ตามมากันเลยครับ
ไปเลยเหรอ
ไปเลย
โอเคไปไป
มา ถึงแล้วนะครับร้านอาหารที่ผมพาซันนี่กับคุณผู้ชมมาที่นี่ก็คือร้านบ้านชายน้ำนะครับ
ว้าว
คือสถานที่นี้เนี่ยเขามีคอนเซปต์ว่าเป็น
อ่า
วัฒนธรรมเต็มเปี่ยม นอกจากข้างในบรรยากาศจะวัฒนธรรมไทยแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะมีโชว์ร่ายรำ
อ่า
โชว์ระหว่างที่เรากินด้วยเพราะฉะนั้นกินไปก็ดูโชว์ไปด้วย
สุรางกินเลย โอ้ โหนี่ฮะอย่างนี้เลยป่ะฮะ
โอ้โห ถ้าคุณจะขึ้นไปโชว์กับเขาผมว่าเขาจะถีบลงมานะครับเพราะฉะนั้น
อุ้ย โอเคโอเค
อยู่นั่งกินเฉยๆดีกว่าโอเคไหม
ครับขอโทษครับ
เราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับว่าจะเจ๋งขนาดไหน
ครับผม ไปกันเลย
ไปเลยครับไปเลยไปเลย มาแล้วนะครับอาหารของบ้านชายน้ำ คุณดูเลยว่ามันน่ากินแค่ไหน
มากๆครับ
โอ้โหจัดมาอย่างดี
ครับ
ออเดิร์ฟของเราเนี่ยนะครับเราจะเริ่มกันที่ตะกร้าชายน้ำ
อืม
ตะกร้าชายน้ำเนี่ยนะครับโหเต็มไปด้วยของทอดมากมายสำหรับเป็นออเดิร์ฟอ่า
โอ้โห
ทีนี้เนี่ยเรามาถึง
ครับ
เมนูเด็ด
อันไหนเอ่ย
ของบ้านชายน้ำก็คือแกงคั่วหอยขมหมี่ลวก
อ๋อ
วิธีการกินก็ง่ายๆครับเช่นเอาหมี่ลวกเอามาในจานแล้วก็คุณก็ราดแกงคั่วหอยขมลงไป
ครับ อ๋อเสมือนเป็นซอสเลยทีเดียว
กินไปด้วยกันอ่า
โอเคครับ
มา
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อืมอืม
หอยมันกรุบๆเนาะ
อืมมันแปลกใจที่มันเป็นเมนูเด็ดของร้านแล้วเรียกคนมาได้ยามค่ำคืนเยอะขนาดนี้
อ่ะเรามาอันต่อไปกันเลยนี่คือส้มตำปลาทับทิม
อ๋อคือมันเป็นเมนูแบบเหมือนต้องกินรวมกัน
ใช่
อืม
อุ้ยปลาร้าด้วย
ใช้ได้ใช้ได้มีปลาร้าด้วยเหรออืมคือร้านอื่นๆเนี่ยที่เราจะจำได้เนี่ยก็จะจำได้ว่าปลาทับทิมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะกินกับซอส
อืม
กินกับอะไรที่มันเป็นเอ่อเหมือนเหมือนเครื่องเคียงเล็กๆน้อยๆอ่าเพิ่งจะเคยเห็นที่ว่ากินกับส้มตำก็เป็นการ
อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรก็ว่าไป อืม
mix ที่ที่ที่ลงตัวนะอื่นไม่ได้
ประเด็นคือส้มตำก็อร่อยปลาก็อร่อย
ถูกครับ
อ๋อ
มาเลยอร่อยทั้งคู่เลย
มาอันต่อไปอันต่อไป
อ่ะ
ไก่รวนปลาร้าครับ เหมือนเอาไก่ต้มไปรวมกับปลาร้าอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ปลาร้าผมว่าปลาร้ามันเพิ่มเพิ่มรสชาติให้ไก่ต้มเมนูต่อไปที่ผมจะแนะนำก็คือ
อ่ะ อันนี้อันนี้ป่ะ
ใช่แกงเห็ดสวรรค์บ้านนาผมว่าน้ำซุปนี่ต้องอร่อยแน่ๆดูแบบอุดมไปด้วยสมุนไพรไทย
นี่อะไรอ่ะ
อือหือ อืม อร่อยมาก
อืม
สมุนไพรกลมกล่อมมากเข้ากับตัวเข้ากับตัวเห็ดมากโหอร่อยต่อต่อต่ออันสุดท้ายแล้วนี่คือ ไข่เจียวห่อหมกเคยได้ยินไหมไข่เจียวมาทำกับห่อหมก
ผมไม่เคยนะผมไม่เคยเห็นนะ
ผมเพิ่งเคยที่นี่นี่แหละ
อืม
อืม
อืมอร่อยนะ
อร่อยไข่เจียวกรอบ
มันอร่อยอ่ะ
มัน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 รวมกันเนาะห่อหมกกับไข่เจียวมันรวมกันได้
<laughs> เออ หอมด้วย
สุดยอดสุดยอด
แล้วกรอบอีกนะครับ
บอกเลยว่าทุกเมนูเนี่ยเด็ดจริง
อ่ะ
บรรยากาศดีอาหารดีริมแม่น้ำด้วย
อ่ะ
ผมกับซันนี่ขออนุญาต โซยกันให้เต็มที่ก่อน
ครับขออยู่ในบรรยากาศของบ้านชายน้ำอย่างเต็มอิ่มนะ
เอาให้อิ่ม โอ้โหต้องเจ๋งมาก
นะ
บอกได้เลยนะครับว่าร้านอาหารบ้านชายน้ำเนี่ยสุดยอดเป็นไงคุณชอบไหม
ทั้งบรรยากาศทั้งรสชาติของอาหารนี้มันดีไม่แพ้กันเลยครับและทุกที่ที่เราไปเที่ยวมาในเทปเถลไถลครั้งนี้เนี่ยมันสุดยอดและสนุกจริงๆครับ
อืม บุรีรัมย์น่าเที่ยวจริงๆครับเสียดายว่าวันนี้เวลาหมดซะแล้ว
ถูกต้องครับเวลาหมดซะแล้วเนี่ยเราสองคนทั้งซันนี่
โอ้
เอ เอฟ เก้าและ
และบอมเบย์ เอฟ เก้า นะครับก็ขอลาไปก่อนครับ
ต้องขอลากันไปก่อนนะครับกับ เถลไถลเทปนี้เลยนะฮะ
ครับ
เถลไถล
เที่ยวไปถึงไหน
มันไปถึงนั่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไปลำไปลำ
ก็ทริปที่บุรีรัมย์ที่มากับเถลไถลสามวันสองคืนที่บุรีรัมย์นะครับรู้สึกว่าสนุกมากเป็นประสบการณ์ที่ คือถ้าไม่ได้มาทำรายการเนี่ยคงจะไม่ได้มาเที่ยวแบบนี้แน่ๆเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณรายการเถลไถลด้วยนะครับ
เถลไถลมีเรื่องของการ โฟกัสในเรื่องของสถานที่เที่ยวเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังมีประทับใจเรื่องเครื่องกินด้วยครับแหมจะเลือกแต่ละร้านนี่ก็พาเอาน้ำหนักขึ้นทุกร้านเลยทีเดียวซึ่ง เถลไถลทำให้ผมเสียระเบียบตรงนี้ไปเยอะเลยทีเดียว